รับจ้างลากเรือทุกขนาดนะครับ อันนี้มาเอาเรือในท่าเรือ ส่งพัทยา โอเคนะครับเรือใหญ่มาก นะครับวิธีการนะหัวบอลนะฮะหัวบอลเราก็มีหัวบอลนี่มาลากเรือนะครับตอนแรกนึกว่าเรือใหญ่เลยต้องใช้รถหนักๆนะครับเรามีรถหลายขนาดนะครับถ้าเรือขนาดนี้ใช้รถเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับตอนนี้ เราก็มาลากนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวแบบไหนนะครับเรามีอุปกรณ์พร้อมนะครับ รุ่นนี้เป็นหัวบอลนะครับหัวบอล เราก็ใช้หัวบอลพร้อมนะครับมีโซ่ safety มีหัวบอล ใส่ลากนะครับคันนี้ลากได้ เป็นสิบตันครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวรถเราน้ำหนักเยอะโอเคครับ